เอาอันนี้ไปก่อนนะ
ไม่เขียนไม่ถูก
เดี๋ยวรอก่อน
เบอร์
เออ
นอนมา
เออบ้า
อันนั้นในซื้อมาจากไหน
แต่ก่อนได้โรงเรียน
เกี่ยวอะไรกับ
นี่
กี่บาท
สิบสอง
ทำไมทำไม
ไม่เยอะนะ
ทำไมหน้ามันนะแต่น้องอ่ะ
ก็ก็นี่
อยากค่ะ
ไม่ถึงว่าต้องใส่ชุด
ไม่ต้อง
แค่ยี่สิบหกค่ะเยอะตรงไหน
อ่ะตรงไอ้ตรงนี้ไม่ต้องอ่านหรือเปล่า
ไม่ต้อง
เมื่อกี้เท่
ไม่เยอะ
ตอนอยู่ข้างนอก
แซมแฮร์
นะ ที่เท่จริงนะ
ที่คลิปคลิปเครียดแล้วคลิปสุดท้ายที่มันเครียด วันเดย์วันเดย์
เพื่อนที่ชื่ออะไร
เพื่อนสนิทหรือเปล่า
ตอนนั้นแหละที่เราที่บอกเลยอะ
แป๊บนึง
ที่อยู่ห้องไหน
สอง
เฮ้ย ไอ้สองคนนั้นมันขำที่ไหน
ห้อง
ต้องขำเหมือนกันนะพี่ตลก
ห้องครูครูทวี
เว้นเว้นเว้นแล้วกับสะโพก
ห้องไหน
ซ้าย
แล้วห้องไหนคือครู
ก่อนครูทวี ครูตะกวน
ที่จะอยู่ห้องไหน
ตอนนั้นอยู่ห้องสาม
คือครูทวี
เอาเล่นไหนนอน
ไม่ใช่จะเล่นได้ไม่ใช่จะเล่นได้ตลอด
แต่ครูทวีเขาบอกห้ามเล่นก่อน
ใช่
ไม่เลย
ว่าไม่งั้นก็ไม่ได้เล่นแล้วสัปดาห์
พี่เคยลงมาแล้ว
เฮ้ย
ห้องพี่
ทำไม
ไม่รู้
ไม่เอาไม่กล้าถามเลยไปถาม ChatGPT ดีกว่า
เออ
อะไรอะ
ทำไม
อะไรล่ะ
ไปถาม ChatGPT ดีกว่า
อะไร
อ่ะรู้แล้วอ่ะรู้แล้ว
ทำไมเด็กผู้ชายชอบเครียดเวลาโดนบูลลี่ว่าเป็นโต๊ดในขณะที่ครูปอขำเวลาโดนบูลลี่ว่าเป็นเกย์
คนไม่คน
เขา
ไม่ชอบ
จะ
ไม่ได้เป็น
หรอ
ไม่ชอบ
งั้นครูปอก็ผิดปกติเลย
เขาอาจจะเป็นเกย์
มีผู้ชายแค่สองคน
ครูเขาอาจจะไม่ได้เป็นตุ๊ดแต่เขาอาจจะเป็นเกย์ก็ได้
ในห้องนี้ไม่มีผู้ชาย
มีแค่สองคน
มีแต่เกย์
ในห้องนี้ไม่มีผู้ชาย
เออ
ไปเราเราออกกัน
เนี่ยชอบไปบูลตี้น้อง
ตี้
อะไร
พุตตี้คืออะไรอ่ะ
เป็นญาติกับบูลลี่เป็นภาษาสเปน
ขอ อนุญาตเอ่อ
ขออนุญาตไปอุจจาระอะไร
ว่าครูไม่ใช่ไปเอาดินสอใหม่
อ๋อ
โอ๊ย
คือแปลว่าเรามีจุดเดิมไหม
เนี่ยสมัยตอนครูปอเด็กๆอ่ะจะต้องรายงานเต็มยศนะ คุณครูครับผมขออนุญาตไปอุจจาระครับคุณครูครับผมขออนุญาตไปปัสสาวะครับเพราะว่าอะไรรู้ป่ะถ้าเกิดไม่บอกตามตรงอ่ะใช่ไหม
แต่ว่ามันตาแดง
เราบอกตรงไหน
อาจารย์เขาจะเป็นห่วงอ่ะเขาจะไปตามในห้องน้ำไงเพราะเด็กหายเขาต้องรับผิดชอบไง
อูตราแมน
เออเพราะฉะนั้นจะต้องรายงานให้ละเอียดไปดื่มน้ำปัสสาวะอะไรแบบเนี้ย
แต่ว่า
เออ
อุลตร้าแมนสองสี
เรื่องใหญ่หมดเลยอ่ะ
โอ้ว้าวว้าวว้าว
ครูข้างนอกมีชีสสองอัน
ใช่ไหมเออเอามาให้อาจารย์หม่อมหน่อยป่ะ
เหรอ
ชีส
เด็กโตมันชอบทิ้งชีส
ชีส
จะได้ไม่ต้องปีน
มันจะมีชีสชีสสองความหมายเว้ยชีสชีสไอเนี่ย
มีเสียงด้วย
กับชีสเนี่ย
เอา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 
เขาทำอะไรกัน
ที่กินได้
เอา
อะไร
อะไรอ่ะ
เอา
อะไร
ไม่รู้
เอ้าแล้วพูดด้วย
แลบลิ้นเพิ่ม damage
ลาบูบู
จะบ้า
อามาให้อาจารย์หม่อมอ่ะมันจะเละๆหน่อยแล้วลูกเอากูเอาเองก็ได้เละๆอ่ะไม่เป็นไรจ้ะอ่ะดีกว่าเสียเวลาถ่ายไปใครยังไม่ได้อีกครับได้หมดแล้ว
รู้อะไรหนูเบามาแย่
ได้แล้ว
นะ เอาเอานี่ไหมนิดหน่อยหนึ่งเอาล่ะเรา
ก็จะมาดู
ก็จะมาเรียนกัน
ตกใจค่ะ
เปิดไปหน้าคำศัพท์แล้วเรียนดูแต่คำศัพท์ภาษาอังกฤษครูปอบอกให้เลยว่าเราจะเรียนภาษาอังกฤษแบบโง่ๆแน่นอนออนปิดกระเป๋าโลกเดี๋ยวกระเป๋าโลกเดี๋ยวกระเป๋าหายนะเราจะเรียนภาษาอังกฤษแบบโง่ๆแน่นอนถ้าเกิดเราไม่ยอมดูภาษาอังกฤษเราเรียนภาษาอังกฤษแต่เราไม่ยอมดูภาษาอังกฤษเนี่ยไม่ได้เลยเข้าใจเปล่านะอย่าเมออย่าโคยนะอย่าให้อาจารย์หม่อมปี๊ดปกตินะอาจารย์หม่อมเนี่ยน้ำพระทัยงดงามมากเลยแต่จะโกรธมากเลยเวลานักเรียนไม่ตั้งใจเรียนเดี๋ยวอาจารย์หม่อมจิบพระโอสถก่อน
กบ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 
นี่จะเรียนแล้วนะอย่าปิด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 นะเตรียมดิหนึ่ง has me
H A S has me.
หนึ่ง has me
H A S has me.
หนึ่ง has me
H A S has me.
สอง small let
S M A
L
สอง small let
S M A L L small
สอง small let
S M A L L small เล็ก
สาม kitten ลูกแมว
K I double T E N kitten ลูกแมว
สาม kitten ลูกแมว
K I double T E N kitten ลูกแมว
สาม kitten ลูกแมว
K I double T E N kitten ลูกแมว
สี่ one day วันหนึ่ง
O N E D A Y one day วันหนึ่ง
one day วันหนึ่ง
O N E D A Y one day วันหนึ่ง
สี่ one day วันหนึ่ง
O N E D A Y one day วันหนึ่ง
อย่าเล่นการห้า ran away หนีไป
R A N A W A Y run away หนีไป
อย่าเล่นนะ ดูอังกฤษตามไปด้วยห้า ran away หนีไป
R A N A W A Y run away หนีไป
ห้า ran away หนีไป
R A N A W A Y run away หนีไป
นะหก look มองดู
R O K look มองดู
หก look มองดู
L O K look มองดู
หก look มองดู
L O K look มองดู
เจ็ด everywhere ทุกหนทุกแห่ง
E V E R Y W H E R E everywhere ทุกทุกแห่ง
เจ็ด everywhere ทุกหนทุกแห่ง
E V E R Y W H E R E everywhere ทุกหนทุกแห่ง
เจ็ด everywhere ทุกหนทุกแห่ง
E V E R Y W H E R E everywhere ทุกหนทุกแห่ง
อ่าเก้า garden สวน
G
แปดไม่ใช่เหรอ
แปด garden สวน
G A R D E N garden สวน
แปด garden สวน
G A R D E N garden สวน
แปด garden สวน
G A R D E N garden สวน
เก้า under ใต้
U N D R E L L A under
เก้า under ใต้
U N D R
under ใต้
เก้า under ใต้
U N D R
under ใต้
เก้า under ใต้
U N D R
under ใต้
สิบ bed เตียงนอน
B E D bed เตียงนอน
สิบ bed เตียงนอน
B E D bed เตียงนอน
สิบ bed เตียงนอน
B E D bed เตียงนอน
สิบเอ็ด kitchen ห้องครัว
K I T C H E N kitchen ห้องครัว
สิบเอ็ด kitchen ห้องครัว
K I T C H E N kitchen ห้องครัว
สิบเอ็ด kitchen ห้องครัว
K I T C H E N kitchen ห้องครัว
สิบสอง finally ท้ายที่สุด
F I N A L Y
Finally
สิบสอง finally ท้ายที่สุด
F I N A L L Y
ท้ายที่สุด
สิบสอง finally ท้ายที่สุด
F I N A L L Y finally ท้ายที่สุด
สิบสาม found พบ
F O U N D found พบ
จิ้มอังกฤษตามไปด้วยสิบสาม found พบ
F O U N D found พบ
สิบสาม found พบ
F O U N D found พบ
สิบสี่ was you
W A S was you
สิบสี่ was you
W A S was you
สิบสี่ was you
W A S was you
สิบห้า basket ตะกร้า
B A S K E T basket ตะกร้า
สิบห้า basket ตะกร้า
B A S K E T basket ตะกร้า
สิบห้า basket ตะกร้า
B A S K E T basket ตะกร้า
สิบหก happy มีความสุข
H A P P Y happy มีความสุข
สิบหก happy มีความสุข
H A P P Y happy มีความสุข
สิบหก happy มีความสุข
H A P P Y happy มีความสุข
สิบเจ็ด too เช่นกัน
T O W too เช่นกัน
สิบเจ็ด too เช่นกัน
T O too เช่นกัน
จิ้มอังกฤษตามสิบเจ็ด too เช่นกัน
T O too เช่นกัน
สิบแปด what อะไร
W A T what อะไร
สิบแปด what อะไร
W H A T what อะไร
สิบแปด what อะไร
W H A T what อะไร
สิบเก้า where ที่ไหน
W H E R E where ที่ไหน
สิบเก้า where ที่ไหน
W H E R E where ที่ไหน
สิบเก้า where ที่ไหน
W H E R E where ที่ไหน
ยี่สิบ look for มองหา
L O K F O R look for มองหา
ยี่สิบ look for มองหา
L O K F O R look for มองหา
อ่านดีๆลูกยี่สิบ look for มองหา
L O K F O R look for มองหา
ยี่สิบเอ็ด where ที่ไหน
W H E R E where ที่ไหน
ยี่สิบเอ็ด where ที่ไหน
W H E R E where ที่ไหน
ยี่สิบเอ็ด where ที่ไหน
W H E R E where ที่ไหน
ยี่สิบสอง find หา
F I N D find หา
ยี่สิบสอง find หา
F I N D find หา
ยี่สิบสอง find หา
F I N D find หา
ยี่สิบสาม how อย่างไร
H O W how อย่างไร
ยี่สิบสาม how อย่างไร
H O W how อย่างไร
ยี่สิบสาม how อย่างไร
H O W how อย่างไร
ยี่สิบสี่ feel รู้สึก
F W E L feel รู้สึก
ยี่สิบสี่ feel รู้สึก
F W E L
รู้สึก
ยี่สิบสี่ feel รู้สึก
F W E L feel รู้สึก
ยี่สิบห้า when เมื่อ
W H E N when เมื่อ
ยี่สิบห้า when เมื่อ
W H E N when เมื่อ
ยี่สิบห้า when เมื่อ
W H E N when เมื่อ
ยี่สิบหก E N D end ตอนจบพูด
E N D N ตอนจบ
ยี่สิบหก E N D N ตอนจบ
E N D N ตอนจบ
ยี่สิบหก E N D N ตอนจบ
E N
อย่าเบอร์สิเครียดเลยอ่ะ หันไปเต็มๆเลยมองหน้าครูแต่ไม่มองชีตเอายี่สิบหก N ตอนจบ
E N D N ตอนจบ
โอ้ย